สวัสดีครับที่ปรึกษาการขายต้าครับ
สวัสดีครับที่ปรึกษาการขายหลังครับ
สวัสดีครับที่ปรึกษาการขายเปาครับ
สวัสดีครับที่ปรึกษาการขายวิทย์ครับผม
สวัสดีครับที่ปรึกษาการขายชาลีครับ
สวัสดีครับที่ปรึกษาการขายอายครับ
สวัสดีค่ะที่ปรึกษาการขายเอมิโกะค่ะ
สวัสดีค่ะที่ปรึกษาการขายจอยค่ะ
สวัสดีค่ะลูกค้าสัมพันธ์ฝ่ายขายโบนิสค่ะ
สวัสดีค่ะที่ปรึกษาการขายเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะที่ปรึกษาการขายป๊อปนะคะ
สวัสดีค่ะที่ปรึกษาการขายลูกนางค่ะ
สวัสดีค่ะที่ปรึกษาการขายเนยค่ะ สวัสดีค่ะที่ปรึกษาฝ่ายขายจี๊ดค่ะ
สวัสดีค่ะที่ปรึกษาการขายหวาค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้จัดการฝ่ายขายชูชัยแจ้งภัยครับวันนี้เราอยู่ที่ฟอร์ดพิจิตรเพชรขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจและออกรถที่ฟอร์ดพิจิตรเพชรออกรถครั้งหน้าฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับฟอร์ดพิจิตรเพชรเลือกฟอร์ดเลือกพิจิตรเพชร
เลือกฟอร์ดเลือกพิจิตรเพชร
ขอบคุณครับ สวัสดีครับฟอร์ดพิจิตรเพชรยินดีต้อนรับครับในเนื่องดิถีวันปีใหม่นะครับทางฟอร์ดพิจิตรเพชรขออวยพรให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับมีความสุขแล้วก็สมหวังทุกประการนะครับเนื่องในช่วงนี้นะฮะยังมีเหตุการณ์ของโรคโควิด -19 ที่ยังระบาดอยู่ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะรักษาสุขภาพดูแลในเรื่องของสุขอนามัยนะครับทางฟอร์ดพิจิตรเพชรของเรานะฮะก็ยังมีแคมเปญโปรโมชั่นดีๆที่ยังรออยู่นะครับในปีหน้ารถทุกรุ่นนะครับที่คุณลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมและดูได้นะครับที่โชว์รูมเปิดใหม่ของเรานะฮะสถานที่จอดรถพร้อมนะครับแล้วก็ห้องส่งมอบที่สวยงามเลือกฟอร์ดเลือกพิจิตรเพชรสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมไพฑูรย์ เลือเวชวรชัยนะครับในนามของบริษัทพิจิตรเพชรออโตโมบิลนะครับผู้จำหน่ายฟอร์ดในจังหวัดอุบลราชธานีเนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ผมขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มอบความไว้วางใจมาออกรถกับทางบริษัทนะครับและในโอกาสนี้ทางผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยดลบันดาลให้ลูกค้ามีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีใหม่นี้นะครับ ครับท้ายนี้นะครับขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ท่านลูกค้าอีกครั้งหนึ่งและต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าที่เลือกซื้อรถจากบริษัทเราเลือกฟอร์ดเลือกพิจิตรเพชรสวัสดีปีใหม่ครับ